ต่อด้วย อี พี สอง ครับ อันนี้ก็ กำลังถอดชุดข้างครับ น็อตเบอร์แปดครับผม ตัวด้านในนี่ถอดยากนิดนึง ต้องใช้บล็อกตัวสั้นครับ
ตัวนี้ถอดยากนิดนึงนะ จริงๆไม่อยากแกะติด รถคันนี้บอกเลยว่า ชามเคยหลุดครับผม โอเคครับอันนี้ก็ด้านหลังก็เป็นเบอร์ สิบเก้า ด้านหน้าชุดชามก็เป็นเบอร์ยี่สิบสองครับ ออกหรือเปล่า อือหือ เพื่อนเห็นนี่ไหม ดูสิ มันมาเป็นก้อนเลย จะทำการล้างล้างสักหน่อย น่าจะ ตัวชามเคยหลุดนะครับเนี่ย รอยแตกลายงา อืม ผมไม่มั่นใจว่านี้เม็ดเดิมหรือเปล่านะเนี่ย
อันนี้ก็สภาพเม็ดเดิมกับเม็ด ใหม่นะครับ น้ำหนักน่าจะเท่ากันนะ น่าจะเป็นเม็ดเดิมของมันแหละ
ใส่เม็ดผมแนะนำให้ใส่ไปทางเอ่อ เอาด้านตันนะครับใส่ไปด้านหน้านะครับด้านหน้าแบบนี้เพราะว่าแรงกระทำของเม็ดอะเวลารถมันเหวี่ยงครับเม็ดมันด้านนี้มันจะรับแรงได้ดีกว่าด้านนี้ กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยนะครับขัดผ้าคัดสักหน่อยขัดให้จุดที่เอ่อดำๆแบบนี้ ให้มันกลายเป็นสีขาวก็พอแล้วนะครับไม่ต้องขัดไปลึกมาก แค่ขจัดคราบฝุ่นที่มันเกาะอยู่ในผ้าคัดครับผมออกครับ ขัดเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวผ้าคัดหมด อ่าใส่สายพานด้านอ่าด้านไหนดีวะ ไม่มีลูกศรบอกด้วย เป็นว่าเอาตัวหนังสือไปด้านนี้แล้วกัน อีกด้านใส่ด้านไหนก็ได้มั้ง บีบก่อนนะครับใส่ง่ายคือบีบลงไปก่อน ต้องบีบสายพานชุด ชามด้านหลังเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันเวลาเราใส่น็อตด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะหลุดได้ไงเวลายิงไปแล้วมันอาจจะไม่แน่น มันอาจจะล้างกันอยู่ นี่ก็เอากระดาษทรายลูบๆหน่อยนะอย่าให้มันเงาครับ ก็ลูบไปแนวขนาดนี้ดีกว่า ให้ผ้าคัดมันมันมันจับตัวกระโหลกได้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 เต็มที่ครับ
อันนี้โอเคครับเราขันย้ำน็อตแน่นแล้วก็ เช็คดูความเรียบร้อยนะว่าแน่นหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า เราก็ใส่ฝาครอบเข้าไปเหมือนเดิมครับผม ผมแนะนำขันแค่ตึงมือนะครับ อย่าไปขันแน่นมากนะเพราะว่าเกลียวมันอาจจะล้มได้
อันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างครับผม เดี๋ยวมาเติมน้ำมันเฟืองท้ายหน่อย
เสร็จเรียบร้อยครับ นี้ก็พร้อมออกเดินทางได้ครับผม สวัสดีครับ